นไม่ตกนะ อากาศก็ ธรรมดา อู้หลายปีแล้วนะไอ้เดฟเนี่ย ค่ะ นะคะ พี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวอันนี้เหลือไว้ให้ตึก เดี๋ยวลูกซ่าจะกินข้าว ลูกซ่าต้องเปลี่ยน ทิศทาง รกมากนะ ห้องรกมากนะคะ <laughs> ตกใจเลยนะฉันยังตกใจห้องตัวเองทำไมฉันปล่อยให้ห้องฉันรกขนาดนี้ พวกเธอชอบครัวหลังหนูฉันใช่ไหมมาดู เยอะมาก นะคะสกปรกมากนะคะเนี่ยดู ต้องหาเวลาทำแล้วนะคะ จะกินข้าว โอ้ย ข้าวดิฉัน ข้าว นะคะดิฉันไปรับเสด็จมา เลิศนะคะ ตู้เย็นดิฉัน โอเค น้องชายไปออกหน่วยยังไม่กลับ นะคะ โอ้ ร้อนมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ ร้อนมากๆ อือฮึ ห้องตุ๊กตาก็แบบจะแบบ รกนิดนึงค่ะ ก็ขอโทษขออภัย นี่นะคะมีใครซื้อน้ำแข็งมาไว้อย่างนี้บ้าง คุณนะคะที่แวะเข้ามาดู ทำใจเลยนะคะห้องแคบมากเลยไม่ได้ เก็บของกลับบ้านเลยนะคะช่วยนิดนึงนะคะ ขอเสียงดังนิดนึงนะคะทุบน้ำแข็ง อือหือ นี่นะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ตื่นเมื่อยออกกำลังกายเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่บาตรดีกว่าเนาะ นะคะ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะคือคนที่เป็นระเบียบก็มีนะ <laughs> แต่พอดีดิฉันไม่ได้เป็นระเบียบ <laughs> โอเค สวัสดีทั้ง152ท่านนะคะขอต้อนรับสู่ครัวรังหนูของ took zaa นะคะรกมากค่ะทุกคน ตอนนี้ ข้าวสุกละ ข้าวนะคะอร่อยมากนะคะ ข้าวไตรลักษณ์นะคะของมูลนิธิสิกขาลัย นะคะทำ มูลนิธิ ทำนาวาสิกขาลัยนะคะอร่อยมาก มีเดี๋ยวเอาน้ำก่อน มีน้ำ มี ส้ม ของกินก็เพียบอยู่นะ มีจีเขียว